เงินดิจิทัลล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด ใครมี สิบ ข้อนี้ได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน สำหรับหลายท่านนะครับสงสัยกันมาเยอะสอบถามกันมามากว่าในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด เนี่ยจะต้องผ่านอะไรบ้างครับถึงจะได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาท แล้วบอกเลยว่าอันนี้คือข่าวจริงให้จริงๆครับรัฐให้จริงๆ หนึ่งหมื่น บาท แต่คุณจะต้องผ่านคุณสมบัตินะครับทั้งหมดเนี่ยสิบข้อมาดูกันครับว่าคุณจะได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาทในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด ไหมครับจะเป็นคุณหรือเปล่าหรือคนในครอบครัวคุณคนในชุมชนหมู่บ้านและแวกใกล้เคียงของคุณหรือเปล่าครับ เริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่ง ข้อแรกเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยครับเป็นคนไทยนั่นเองมีประชาชนเนี่ยบัตรประชาชนของคุณครับหยิบขึ้นมาครับแล้วดูสัญชาติถ้าเป็นสัญชาติไทยนั่นแหละครับคุณได้แน่นอนครับนี่คือข้อที่หนึ่งข้อนี้ผ่านกันง่ายๆอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนไทย อยู่แล้วนะครับข้อแรก ข้อที่สองไปต่อเลยครับมีอายุ ตั้งแต่หกสิบปีเต็มขึ้นไปนะครับ การที่อายุหกสิบปีเต็มขึ้นไปณวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดเนี่ยหรือเกิดก่อนในวันที่สิบหกกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดก็จะได้ นะข้อนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่า หลายๆคนนะครับ อายุนะครับยังไม่ถึงหกสิบนะครับจะยังไม่ได้เพราะว่ากลุ่มที่ให้เงินนี้เป็นกลุ่ม ที่เป็นเงินดิจิตอลที่รัฐมีการประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่จะได้คือต้องอายุหกสิบปีเต็มขึ้นไป นะวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ด แล้วไม่พอคุณต้องเกิดก่อน หรือเกิดในวันที่สิบหกกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับเอาง่ายๆคือนะปัจจุบันเนี่ย คุณอายุเท่าไหร่นะครับแล้วคุณเนี่ย เกิดก่อนในวันที่สิบหกกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดหรือเปล่าถ้าใช่ก็จะได้นี่ข้อที่สองครับ ต้องอายุหกสิบปีเต็มขึ้นไปครับ ข้อที่สามครับเคยลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะ ลงทะเบียนทันภายในกำหนดเวลาด้วยกำหนดเวลาในที่นี้เนี่ยก็คือวันที่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับมีการกำหนดเอามาแล้วแล้วคุณได้ลงทะเบียนทันภายในกำหนดเวลาตรงช่วงนี้ นะหากเป็นไปตามนี้หมดเลยนะครับเคยลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านทางแอปทางรัฐภายในกำหนดเวลา ตั้งแต่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดเนี่ย ก็จะผ่านข้อที่สามครับ โอเค ต่อไปข้อที่สี่ ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้ นะครับพึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษีสองห้าหก หรืออธิบายง่ายๆคือในปีภาษีสองห้าหกเนี่ย รายได้ตลอดทั้งปีคุณไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง รายได้ก็คือรายได้ต่อเดือนเอามาบวกกันทุกๆเดือนครับบางเดือนอาจจะได้เป็นแสนบางเดือนอาจจะได้หลักหมื่น บางเดือนอาจจะได้หนึ่งแสนบางเดือนอาจจะได้ สองหมื่น บางเดือนได้ สามหมื่น บางเดือน ห้าหมื่น อย่างนี้ก็เอาทุกเดือนมาบวกกันครับ แต่จริงๆแล้วถ้ามาเฉลี่ยกัน คุณเอาทุกเดือนมาเฉลี่ยกันก็ได้นะครับแล้วเอา แปดแสนสี่หมื่น บาทหารสิบสองจะเท่ากับ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน ดังนั้นเนี่ยหากคุณมีรายได้ที่ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนครับ ในกรณีนี้คุณก็จะได้ ก็คือถือว่าผ่านแต่ถ้ามีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะผมเขียนไว้ให้ ถ้าเกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนไม่ผ่าน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ยบอกว่าถ้า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทมันจะเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับ แต่ถ้าบางเดือนคุณได้มากกว่า เจ็ดหมื่น หรือบางเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น เงี้ยแล้วมาบวกรวมกันครับ ให้มันไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทเป็นอันว่าคุณผ่านนะตรงนี้ คำนวณง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ ข้อสี่ครับ ข้อที่ห้าครับไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทก็คือเอาเงินฝากทุกบัญชีที่คุณมีทั้งหมดเลยทุก แบบเลยนะครับเอามากองอยู่ตรงหน้าแล้วมาดูเลยครับว่า สมมุติว่าคุณมีอยู่สามบัญชี ก็เอามาบวกกันทุกบัญชีครับแล้วมันเกิน ห้าแสน หรือเปล่า โดยให้ดูวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเป็นหลัก นะ เอาวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดมาดูเป็นหลักนะครับถ้าดูแล้วนะรวมกันมัน ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเกิน ห้าแสน บาทก็จะไม่ผ่าน นะครับแต่ถ้ามารวมกันแล้วบัญชีหนึ่งนะครับ มาตรงนี้มีสามบัญชีใช่ไหมบัญชีแรกมี บัญชีแรกมี หนึ่งแสน บัญชีที่สองมี สองแสน นี่ก็เป็น สามแสน ละ บัญชีที่สามมี ห้าหมื่น แบบนี้เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งแสนบวก สองแสนบวก ห้าหมื่น ก็จะเป็น สามแสนห้าหมื่น แบบนี้ผ่านครับนะเพราะว่ามันไม่เกิน ห้าแสน แต่ถ้าเกิดว่ามาบวกกันแล้วมันเกิน ห้าแสน เนี่ย เช่นบัญชีทุกบัญชีมีสามบัญชีแล้วสามบัญชีเนี้ยมีแต่ละบัญชีมี สองแสน หมดเลยแบบนี้ก็จะเป็น หกแสน อย่างนี้คือเกินอย่างนี้คือจะไม่ผ่านนะอันนี้ก็คือคำนวณง่ายๆแบบนี้ครับ ก็ต้องไม่มีไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทณวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ นี่ข้อห้า ต่อไปครับก็คือข้อที่หกครับไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด ในข้อหกไม่เป็นผู้ที่มีอยู่ในสถานสงเคราะห์นะเพราะถ้าหากคุณอยู่ในสถานสงเคราะห์ที่อยู่ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ในวันที่สามสิบพฤศจิกายนหกเจ็ดก็จะไม่ได้นะตรงนี้ก็ตรงๆนี้เลย ข้อหก ข้อที่เจ็ดครับไม่เป็นผู้ต้องขังสี่ประเภทนี้ได้แก่นักโทษเด็ดขาดผู้ต้องขังระหว่างผู้ต้องกักขังและผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ณวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับนี่ข้อเจ็ด ตรงนี้ก็ตรงๆแบบนี้เลยครับ ข้อที่แปดครับไม่เป็นกลุ่มเงินดิจิตอลในเฟสแรกนะครับ โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ปีหกเจ็ดนะ ในกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้สิทธิ์ได้เงินไปแล้วนะครับและรวมถึงกลุ่มของผู้พิการด้วยที่ได้เงินไปแล้ว และต้องเป็นคนที่ไม่เคยได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมาก่อนถ้าคุณเคยได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย คุณจะไม่ได้ซ้ำแล้วนะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยจะให้เพียงหนึ่งครั้งดังนั้นใครที่ได้ไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทจะไม่ได้ในครั้งนี้ครับ จะได้เพียงครั้งเดียว หนึ่งหมื่น บาทที่คุณได้ไปแล้วรอบนั้นนะไม่ว่าคุณจะได้ผ่านกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่คุณจะได้ ผ่านกลุ่มของผู้พิการนะไม่ว่าคุณจะได้ผ่านกลุ่มไหน คุณจะได้รอบเดียวไม่ได้อีกแล้วนะนี่คือข้อที่แปดครับไม่เป็นกลุ่มเงินดิจิตอลเฟสหนึ่งครับ ในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการนะครับ และไม่เคยได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมาก่อน ข้อแปด ข้อที่เก้าครับได้รับสถานะว่าผ่านครับได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในแอปทางรัฐซึ่งประกาศผลเนี่ยตั้งแต่ในกลุ่มนี้นะมีการประกาศผลนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมกราคมหกแปดเป็นต้นไป หากผลคุณมีการเปลี่ยนแปลงครับเป็นหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่ยี่สิบสองมกราคมหกแปดแล้วนะครับกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีการประกาศแล้ว สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทางแอปทางรัฐสำหรับกลุ่มนี้นะต้องเน้นย้ำว่าเป็นกลุ่มเพราะว่าตอนนี้มีหลายกลุ่มมากสำหรับกลุ่มที่จะได้เงินในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนเนี่ยจะต้องเป็นไปตามนี้เท่านั้นนะครับนี่คือข้อที่เก้าครับ นะต้องได้สถานะว่าผ่าน แล้วก็ข้อที่สิบครับคุณข้อนี้สำคัญมากๆหลังจากคุณผ่านมาเก้าข้อแล้วข้อนี้คุณต้องผ่านด้วยเพราะว่าเป็นการชี้ชัดว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินด้วย และแนะนำว่าต้องทำให้ด่วนเพราะว่าถ้าทำไม่ทันจะไม่ได้เงินนะ คุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยครับให้เสร็จเรียบร้อยวันสุดท้ายเนี่ยภายในวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกแปด เพื่อรอรับการจ่ายเงินครับในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนหกแปด และจะได้เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทด้วยสำหรับรอบนี้ ดังนั้นเนี่ยฝากไว้สำหรับทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคนที่ทำการผูกพร้อมเพย์ แล้วไปผูกพร้อมเพย์ไม่ใช่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์เบอร์มือถือคุณต้องรีบไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับหรือใครยังไม่ได้ผูกให้รีบไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้ด่วนเลยเพราะว่ามีเวลาสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกแปด นะครับไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้วันไหนถ้าคุณดูคลิปนี้นะครับทันยี่สิบสามเมษายนเนี่ยให้รีบไปผูกพร้อมเพย์ด่วนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย จะพลาดเงินตรงนี้นะครับ คนที่มีกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะครับ คุณอาจจะดูเผื่อผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านท่านนะเพราะว่า กลุ่มนี้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าให้พลาด อย่าให้ คาดเคลื่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าทำไม่ทันเวลาที่กำหนดตรงนี้นะครับไม่ได้ล้อเล่นนะคุณจะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ อันนี้รอบนี้เป็นรอบเป็นเงินสดนะครับเป็นรอบที่รัฐ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายด้วยที่ได้เงินสดนะครับดังนั้นเนี่ย หากคุณผ่านสิบข้อนี้แล้ว ก็ให้รีบไป ทำการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน กับธนาคารใดก็ได้ครับที่คุณสะดวกให้ทำให้ทันก่อนวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกแปดครับ ก็สิบข้อนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นไปตามนี้นะครับคุณจะได้เงินดิจิตอลเฟสสองครับในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเป็นก็รอบจ่ายเงินซ้ำครั้งที่สามนะรอบนี้ จ่ายเงินในยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยภายในวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกแปดครับ นี่คือสิบข้อ คุณผ่านครบหรือเปล่านะครับหากคุณผ่านครบสิบข้อพิมพ์มาบอกกันหน่อยอยากจะทราบจากทุกท่านนะครับอ่าแล้วถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยก็รับเงินไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดเงินจะโอนเข้าในบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้กับบัญชีธนาคารไหนเงินจะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดไปปรับบุ๊กธนาคารได้เลยครับคุณจะเห็นเลยว่า หนึ่งหมื่น บาทเข้าคุณก็สามารถกดออกมาใช้ตามสิ่งที่คุณต้องการได้เลยครับโอเคนี่คือข้อมูลสำคัญที่มาฝากทุกท่านแล้วหลายท่านจะสงสัยวันที่แปดเมษายนเนี่ย สถานะอะไรที่ได้เงินสถานะอะไรที่ไม่ได้เงินนะครับหากคุณไม่แน่ใจก็ดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปไว้ให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ